เจ้าบ่ได้ใช้บ่
มีแต่อ้ายเราเบิ่ง
อ๋ออ้ายเจ้าเบิ่ง คิดว่าไปไสเพิ่นถามหาว่าไปไสโทรทัศน์คือบ่เห็นทีวีวะ <laughs> เอออัน
โทรทัศน์อันนั้นใช้แล้ว
อยู่ในไสอยู่ในห้องอ้ายเจ้าบ่
อยู่ในบ่อนอันนั้น ในบ่อน
1,700,000 กีบพี่น้องเอ้ย นับเป็นอยู่บ่ล่ะ <laughs> ลองนับดูนะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาหาน้องน้ำผึ้งเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยว่าสิมาแต่หลายมื้อนั่นแหละเนาะ แต่ก็ยังคาเวียกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยมาหาน้องเพิ่นเนาะ เป็นจังไดพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะกะมื้อนี้ก็เลยสิแวะเข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นเลยกะ มีแนวมามอบให้น้องเพิ่นนำพี่น้องมื้อนี้กะพอดีน้องเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ โดยเพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเนาะตอนเช้าก็ตกทุกมื้อเลย โดยพายุเนาะแบบ มื้อวานนี่ก็ตกแฮงแฮง มาจากเฮือนผู้วงก็แข่งฝนมาพี่น้องแบบมันอันนั้นนะฝนตกเนาะโดย มื้อนี้ก็เลยแวะมาหาน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอ้าจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยพี่น้อง โดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมากะ ท้องฟ้า <laughs> ฝนสิตกอีกบ่มื้อนี้กะเนาะ ลิ้นเป็นว่าพายุเข้าเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามใหม่อีหยังอันนี้ ฝนตกฝนลินพี่น้องผู้น้ำเนาะเต็มเลย ตกแห้งให้ได้เบิดมื้อเบิดคืน สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย เอาเมื่อคืนนี่จะนอนอยู่เฮือนป้าไว้ล่ะ
โดย
เห็นอยู่เฮือนป้าอะไรกินนี่สอนกันมาพี่แหละพี่น้อง <laughs> กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้กินแล้ว
ยังบ่ทัน
ยังบ่ทันได้กิน <laughs> ว้าพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดหลังจากเป็นวินน่ะ เป็นวินอีกอยู่บ่ นั่นแหละนอนบ่พออะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ กลางคืนนอนไวเลยล่ะบัดนี้เด้อ8 โมง9 โมงก็พอแล้วเบิ่งหนัง นอนดึกพี่น้องเอ้ยแบบมันก็ ยังเด็กน้อยอยู่หั้นนะมันเลยเฮ็ดให้วินหัว อ้ายอยู่เรือนบ่หรือเพิ่นไปไส
อ้ายเราอยู่เรือน
<laughs> พี่น้องเอ้ยน้องสาวใหญ่เลย นุ่งส่งขายาวคักแน่เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่บ่ล่ะอยู่นี่นะ
ฝนตก
โทรศัพท์พี่น้องโหแตกหน้าจอนอกบ่แตกแม่นบ่ มันคือเป็นการอันนี้ เจ้าบ่เฮ็ดแตก แตกแล้วเป็นอันนี้เนาะ หน้าจอนอก อืม โดย ตอนแรกว่าสิมาหาหลายมื้อแหละพี่น้องฝนตกเนาะแล้วก็ ข้าวเวียกบ่ได้เข้ามาเลยบัดนี้ก็ มื้อนี้ก็มีเวลาโอกาสก็เลยมาหาน้องก่อนว่า <laughs> บ่ได้เป็นไข้เป็นหยังติล่ะ ดีแล้วบ่ได้เป็นไข้ก็ เพราะว่าฝนตกรักษาสุขภาพเนาะบ่แข่งฝนแข่งฝนหลายก็ เจ็บหัวหั้นแหละ อืม มีไผมาหาอยู่ไปล่ะ เดี๋ยวนี้มีบ่
มื้อนั้นแม่หมกกับพ่อถามา
อ๋อแม่หมกกับพ่อทา <laughs> อยู่เฮือนติมื้อนะแม่นบ่อยู่บ่ล่ะ ว่านนี่ก็อยู่เฮือนบ่
เฮาว่านี่เฮาอยู่เรือนป้าเฮา
อ๋อมีแต่ยามเว้นนี่จะไปเล่นเฮือนป้าแม่นบ่ หรือว่าอยู่เฮือนตลอด
เรือนป้าเฮา
อืมไปอยู่เฮือนป้า ลุงกิเจ้าก็ไปอยู่พุ่นบ่ล่ะหรือว่าเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นยามเว้น
เดี๋ยวนี้เราอยู่เรือน ลาว
อืม
เรายังบ่ทันได้ไปเรือนป้าเฮา
โดย มื้อนี้วันศีลบ่ได้ลงวัดติล่ะบ่ลงบ่ บ่ได้ลงมื้อใดจะลงซะ บ่ได้ไปบ่ตักบาตรให้แม่ <laughs> จะยามวันศีลอีหยังนี่ไปอยู่บ่ล่ะหรือว่าดนๆไปเทื่อบ่
บางทีก็ไปบางทีก็บ่ได้ไป
อ๋อถ้ามีเงินอีหยังก็พากันหน้าเพิ่นเฮ็ดแหละแบบ จังหันเพลเด้ล่ะบ่ทันก็ได้ยามเช้าบางทีลุกบ่ทัน แม่ได้ใส่เฮ็ดจั่งใดแบบพาเอื้อยนางเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่บ่ แบบตอน11โมงนี่นะเราซื้อแนวกินแถวร้านนี่ก็ลงไปจังหันเพลเพิ่นเอิ้นลงไปเฮ็ด พาข้าว เวลามีเงินแล้วก็พาเอื้อยนางเฮ็ดเด้อ เฮ็ดลงจังหันเพลเอื้อยนางพาเราลงแหน่ว่าสิแบบบ่ทันตอนเช้าพี่น้องอะเนาะได้ยินได้เพิ่นว่าพ่อแม่ตายแล้วแบบบ่ใส่บาตรทำบุญให้ก็บ่ได้กินข้าวเนาะ มีเงินเล็กๆน้อยๆก็เฮ็ดหั้นแหละ เพิ่นก็ยังบ่รู้ดอกยังน้อยอยู่ <laughs> แต่ว่ายามเช้านี่ลงหน่อยล่ะเนาะบางทีก็เนาะ อืม
โดย
ลงไปยามเช้านี่ใส่หยังแหน่แน่ใส่บาตรน่ะ
ขนมกับนม กับ
อ๋อ
เงินกับน้ำแล้วก็ ข้าว
เออรู้จักอยู่ซะแบบนั้นแหละล่ะ เรียนเฮ็ดนั่นแหละเผื่อใหญ่เด้ใหญ่แล้วก็เฮ็ดแนวกินอิหยังลงวัดลงจังหันเพลก็ได้ตื่นบ่ทันก็ อืมไม้อิหยังอันนี้ไผเอาไม้อันนี้มาอ้ายเจ้าบ่
อ้ายดอนเลาเฮ็ดบ่อนตากเครื่องให้อ้ายเรา
อ๋อ บ่อนตากเครื่อง บ่ยับเอามาทางพี่อีกมันตันหน้าบ้านอืม บ่มีหม้องตากเครื่อง เฮ็ดแล้วก็มาตากไว้แถวนี้ก็ทรงสิแห้งไวอยู่ดอกพี่น้องเนาะมันบดเด้ ว่านี่กลับมาจากเฮือนพวง6 โมงพี่น้องไปส่งกันผัวพากันไปเอารถเนาะรถเพไปแปลงแล้วก็ว่าฝนตกแฮงแท้แฮงว่ะ มื้อนี้คือกินข้าวสวยแท้ละมื้อนี้ข้าวเช้านะ ได้ยังกินแหละ
บ่รู้
บ่ฮู้9 โมงแล้วนี่9 โมงปลายแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่พุ่นนะ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
เมือเรือนแล้วก็กินข้าว
จักหน่อยก็สิเมื่อเฮือนป้าอีกบ่ มันอยู่เฮือนป้าหั้นแหละอยู่นี่ก็บ่ม่วนเหงา
กินข้าว9 โมงบ่
กินข้าวเช้านี่9 โมงไว้ล่ะ ไผซื้อให้ปลาแคนเบิ่งดูคืองามแท้ งามแท้อันนี้จะซื้อในไส
ซื้อร้านตาหมอง
ซื้อ ลักแคนน้อย ใหญ่เลย กินข้าวเช้า9 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะกินสวยอยู่ พลอยแข็งอีหยังหามีบ่ล่ะพลอยแข็งปัดหน้าบ้านบ่มีบ่ เอามาปัดแล้วนะนี่มันมีแต่ใบไม้หล่นใส่ ใบดอกม่วงพี่น้องเนาะปลิวมาใส่ เจ้าบ่ได้ใช้บ่
มีแต่อ้ายเราเบิ่ง
อ๋ออ้ายเจ้าเบิ่ง คิดว่าไปไสเพิ่นถามหาว่าไปไสโทรทัศน์คือบ่เห็นทีวีวะ <laughs> เอออัน
โทรทัศน์อันนั้น ใช้แล้ว
อยู่ในไสอยู่ในห้องอ้ายเจ้าบ่
อยู่ในบ่อนอันนั้น ในบ่อนนั่งอะ
โทรทัศน์น่ะบ่ เอ้ยคือบ่เห็นให้เข้าไป เบิ่งอยู่บ่ล่ะโทรทัศน์หรือว่าบ่ได้เบิ่ง
เราก็เอาใส่ตอนเจ้า ยังบ่ทันได้มาบ่
คิดว่าไปไสเอื้อยบ่เห็น ว่าเพิ่นก็บ่เห็นคือกันว่าถามหา <laughs> โทรทัศน์แล้วก็จักอิหยังอีกว่าอันหนึ่ง ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ดนแล้วเนาะจนลืมแล้วเพิ่นซื้อมาให้ แต่ก็เบิ่งอยู่ว่าอะไรเบิ่งได้คือเก่าไปล่ะ
เบิ่งได้
เบิ่งหั้นแหละเก็บไว้ซื้อมาแพงเด้อค่ะ เพื่อสิได้ขนาดเอื้อยยังบ่มี พี่น้องเอ้ยโทรทัศน์ก็
เอาตั้งไว้ในบ่อนผ้าน่ะ
ตั้งไว้ทางผา มีแต่ว่าเบิ่งหั้นแหละเบิ่งนั่นเบิ่งนี่พอได้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อมาไผซื้อให้ล่ะจำได้บ่ รู้อยู่บ่นี่
บ่าวเตียงซื้อกับตู้เย็นมาให้
อ๋อ โดย ไว้ใช้หั้นแหละเนาะจั่งใด ยังดีอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ใช้หาก็เปิดวางเอื้อยมาหลังๆนี่บ่ล่ะ
โดย
โทรทัศน์ก็ราคาแพงนะพี่น้องเนาะตัวแพงก็
แปลงตู้ปั่นเครื่องนำ
บ่ มันได้อยู่บ่เลยล่ะ
ได้แล้วตู้ปั่นเครื่อง
ปั่นเนาะแล้วบัดนี้เนาะบ่ได้ย่องมือแล้วจักหลอนคัก ซื้อด้นแล้วบ่ล่ะตู้ปั่นเครื่องเจ้า
บ่รู้
<laughs>
เราบ่จื่อ
บ่จื้อนะด้นแล้วซะ
ซื้อแต่โดนแล้ว
จนเก่าแล้วล่ะเนาะ จนอันนั้นเบิดเลยด้นเลยตู้ปั่นเครื่องกะ
เอื้อยเราซื้อให้
เอื้อยบ้านเจ้าน่ะบ่ เพิ่นโทรมาหลิ้นนำอยู่บ่แล้วซุมื้อนี้
โทรมาเล่นนำอยู่
เอื้อยเพิ่นน่ะเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ล่ะเฮ็ดเวียกหยัง รู้อยู่บ่ <laughs> เสิร์ฟบ่หรือเฮ็ดหยัง
เลาเฮ็ด
จำบ่ได้แล้วพี่น้อง
เลาขายของกินบ่
อ๋อขายของกินเฮ็ดขายข้าวขายหยังนี่บ่จัก เอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าตอนนั้นเอื้อยเราโทรมาแล้วเอื้อยเราตักแจ่วใส่ถุงเด้
เออเจ้าเห็นบ่ แม่นแหละขายกับข้าวหยังบ่จักอีหล่ะเอ้ย อยู่ไทยเพิ่นก็ขายข้าวแต่ว่าบ่แม่นว่าร้านเจ้าของติล่ะเฮ็ดนำเขาเจ้าบ่
โดย
อืม เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย ก็ไปเฮ็ดเนาะเฮ็ดจั่งใดเราอยู่พี้บัดแฮ่งสิบ่ได้หยังเนาะ เพื่อสิหาเงินได้อยู่ลาวเราพี่น้องละอิหยังก็ แพงแล้วก็เงินน้อยเนาะเงินเดือนน้อย อยู่ไทยบัดเงินเดือนหลาย แล้วเราคิดว่าไปไสบ่เห็นพี่น้องเอ้ยก็มาก็บ่ได้สังเกตดอกเนาะโทรทัศน์เพิ่นก็ได้ ว่ามันก็ อาจจะติดอยู่ในห้องว่ะ ก็คือบ่ติดไว้อยู่ในห้องนี่แหละหรือว่าอยากเอาแม่นอยู่นอกบ่
เอาแม่นอยู่นอกเพราะเอาเบิ่งนำกัน
แบบอยู่ในมันยากเนาะ มีแต่ได้เบิ่งตอนกลางคืน <laughs> เปิดเบิ่งอยู่บ่ล่ะเบิ่งหยังแหละถ้าเบิ่งนะ
เบิ่งหนัง
อืม
เบิ่งหนังกับเบิ่งหนังการ์ตูน
เบิ่งหนังการ์ตูน <laughs> เด็กน้อยเนาะ ติดหนังการ์ตูน พอได้เบิ่งแต่ถ้าบ่มีก็เหงาอยู่แหล้วเนาะ อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยยามเว็นนี่ก็ใครแต่ว่าไปอยู่นำเพื่อนป้า พอมีหมู่ปากหมู่เว้านำ มื้อนี้ก็เลยแวะมาก่อนว่าแวะเข้ามาหาน้องเพิ่นก่อน เพราะว่าช่วงหลังๆนั่นก็บ่สบายปานใดพี่น้องเป็นวินก็มีแต่บอกให้น้องนอนไวแน่เพราะว่าถ้าเรานอนอันนั้นหลายก็เฮ็ดให้เราบ่สบายได้หั้นนะ มันก็ เป็นไปหั้นแหละเนาะเฮ็ดจั่งใด เข้ามามื้อนี้ก็เนาะมีทาง ตั้งแต่ช่วงอันพาน้องไปซื้ออันนะพู้นแหละเนาะซื้อขนมซื้อนมซื้อหยังหลายอย่างอยู่พี่น้องก็ไปเลาะเซเว่นเนาะ โดยก็ตอนแรกก็ว่าสิพาน้องเพิ่นไปกวดเลยว่ะคลินิกเพิ่นก็บ่เปิดเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ไป เดี๋ยวมามื้อนี้ก็มีแต่สิมอบเงินให้น้องเพิ่นไว้หั้นนะ เงินที่ว่าเหลือจากอันนั้นแหละซื้อนั่นซื้อนี่อันเพิ่นก็ให้พาไปหาหมอเนาะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้พาไปแล้วก็อาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่ เป็นบ่ได้เป็นหยังหลายดอกก็คือ นอนดึกอิหยังนั่นแหละเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้วินหัวอิหยังติล่ะบ่ ดีแล้วซะ เดี๋ยววินหัวหลายเนาะนอนดึกก็บ่ดีเด้เนาะ โดยเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนบัดนึง ถ้าว่าเจ้าอยากไปกวดอิหยังก็พาเอื้อยนางไปก็ได้ล่ะเอ้ยคลินิกเนาะ พาเพิ่นไป คลินิกก็เสียหลายพี่น้องเอ้ยถ้าอยากรู้อิหยังก็ลองไปกวด แต่ว่าเสียหลาย เจ้าเคยไปอยู่บ่ล่ะคลินิกตัวเอ้ยพาไปนะ เคยบ่ แพงได้ตัวนะ
เราเคยไปคลินิกก่อน
ตลาดนะบ่
บ่ เราไปแต่โดนแล้วไปกับเขาเอื้อยดวงใจ
ไปกับเอื้อยดวงใจ สี่ หก คลินิกมันก็สิแพงแต่ว่าไวพี่น้องเนาะ คนกวดอิหยังก็ไวแต่ว่าโรงหมอกับคลินิกก็สิเปรียบเทียบใส่กันก็จักตัวใดดีกว่า <laughs> คลินิกก็แบบ เพิ่นตรวจไวคนก็บ่หลายหากว่าเสียแพงประมาณนี้เนาะ มีแต่ว่า เอาไว้ให้น้องไว้ซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็คือเอื้อยบอกหั้นแหละอยากเฮ็ดก็ได้เลยล่ะเด้อพาเอื้อยนางเพิ่นเฮ็ดก็ได้เพิ่นรู้จักอยู่ดอก เพราะว่าเราบ่ลงวอนให้ก็บ่ได้เด้เนาะพ่อแม่เรา มีเงินก็เก็บเอาไว้หั้นแหละเพราะว่า น้องเพิ่นก็หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย คือมื้อนั้น แม่มุกจะมาหาก็เพิ่นเอาเงินให้อยู่บ่มอบเงินอยู่บ่หรือว่ามีแต่ข้าวของล่ะ
เลาเอาเงินให้
บัดเจ้าได้เงินแล้วเจ้าไปฝากไว้นำไผล่ะเงินที่เพิ่นมามอบให้น่ะ
ฝากไว้นำเอื้อยนาง
จะฝากไว้นำเอื้อยนาง มันก็ยังเปิดบัญชีบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอื้อยอ้ายเพิ่นก็จักปีแล้วฮอดบ่15อ้ายเจ้านี่ล่ะ 14บ่ มีแต่ผากไว้นำเอื้อยนางเพิ่นพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าได้เท่าใดเนาะได้เงินมาก็ได้
15แล้วบ่ เพราะว่าตอนนั้นนะ ตอนที่แม่มีนาเลาจะมาวันเกิดให้อ้ายเรานะ เลาเว้าว่าอ้ายเรา15ปี
ถ้า15ปีก็เปิดบัญชีได้บ่เพิ่นว่าเนาะก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราเมี้ยนเป็นของเราเองสิดีกว่าหั้นนะเนาะเพราะว่าอันนี้แบบถึงสิเป็นแบบพี่น้องส่ำใดก็สิว่าจั่งใดเราบ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ เมี้ยนเป็นบัญชีของเจ้าของก็ดีแล้วดีอยู่ แบบได้มาก็เอาไว้แต่ว่าน้องนี่แฮ่งแล้วพี่น้องอายุยังบ่ถึงจักปีก็อีหล่าเจ้านะ11แล้วฮอดบ่ หรือว่า10ปี เนี่ย
11หรือ10นี่แหละเราบ่รู้
อาจจะฮอด11แล้วบ่จักเอ่ยว่าหรือว่า10บ่พี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะส่ำนี้นะ ยังเปิดบัญชีอิหยังบ่ได้อยู่แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นหั้นแหละ เอาเป็นชื่ออ้ายก็ดีเนาะ โดย ก็มีแต่สิปะไว้ให้น้องเพิ่น ซื้อหยังก็ได้หั้นแหละเนาะสิไปหาหมอก็ได้มีแต่ว่า พาเอื้อยนางเพิ่นไปเลยล่ะเด้อ โดยเอ้า
ขอบใจ
1,700,000กีบพี่น้องเอ้ย นับเป็นอยู่บ่ล่ะ <laughs> ลองนับดูนะเออ นับเบิ่งก่อน มีแต่ใบแสนเนาะแลกมาเรียบร้อย ครบไว้ละ
อันนี้ว่ามี10ใบ อันนี้มี7ใบ
เด้แม่นแล้ว10ใบน่ะล้านหนึ่งได้ละเด้อนี่10ใบเงินแสนพี่น้องล้านกีบ คือ7ใบนี่ก็700,000นี่ล่ะมารวมกันก็เป็น1,700,000กีบ ก็ อยากไปหาหมอก็ได้คือไอ้ว่าหั้นแหละเด้อเก็บเอาโทรศัพท์เต็งไว้ก่อนล่ะเดี๋ยวมันปลิว พาเอื้อย นางเจ้าไปก็ได้ถ้าบ่อยากไปก็เก็บไว้ เจ้าก็จำไว้เลยล่ะว่ามีไผให้เงินแน่ เวลาเอานำเพิ่นก็จั่งรู้จักเด้ จะฝากไว้นำเพิ่นแล้วจะเอาอยู่บ่ซื้ออยู่ซื้อกินนะเอาอยู่บ่ล่ะ หรือว่าเพิ่นเก็บไว้ให้เลยบ่
เอา
ก็ จำไว้แล้วใหญ่เลยจำไว้ว่าจะเอาไว้นำเพิ่นเท่าใด เงินเนาะพี่น้องอันนี้ก็1,700,000แล้วก็สุดก่อนนั่นเด้เพิ่นให้เท่าใดล่ะ หรือว่าตั้งแต่มีแต่เอื้อยนี่บ่เอามามอบให้เจ้าหรือว่ามีอันนั้นอีกบ่
ไผ
แต่สุดก่อนผู้ก็ยังอยู่บ่เงินหรือว่าเบิดแล้ว แต่โดนๆหั้นนะมีบ่ เพิ่นเก็บไว้ให้อยู่บ่
แต่สิก่อนแต่สิตะกี้
แต่โดนๆบ่ได้ล่ะลืมแล้วบ่ เพิ่นมอบไว้ให้แต่โดนแล้วนะว่าสิเปิดบัญชีแต่บ่ได้เปิดหั้นนะ
เงินเราน่ะเป็นยังเหลือ 100,000 กับ 95
<laughs> ยังเหลือ100,000กับ95,000 195,000 กีบ โอ้ยคิดว่าเป็นเท่าใด <laughs> เออน้อยนึงซะบ่มีหยังดอกอันนี้ยังหลายกว่าเท่าใดเท่าใดล่ะเอ้ย190,000นะ ประมาณ200ปลายพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แหละ200ปลาย <laughs> เออเอื้อยเราคิดว่าหลาย เออก็มีแต่ให้เอื้อยนางเก็บไว้ให้ให้ได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็สิปะไว้อยู่เรือนก็ บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีความเสี่ยงหลาย ถ้าว่าอ้ายก็ เก็บไว้ให้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าคือบ่ฝากไว้นำอ้ายเจ้าเลยล่ะบ่ได้บ่
เงินตัวแม่มุกดาเอาให้เรา เอาให้อ้ายเราไว้
ให้อ้ายไว้แล้วก็อยากได้ก็มาขอนำอ้ายก็ได้คืออันนี้ก็รักษาไว้ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิหามาได้เนาะเฮ็ดเดือนหนึ่งนี่ก็โอ้พอแรงแล้ว โดยเหลือจากอันที่ว่าไปซื้ออันนั้นน่ะขนมพาน้องไปเลาะเซเว่นมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิพาไปหาหมอเงินส่วนนี้บ่ได้ไปก็เลยมามอบให้น้องเพิ่น ก็คือเก็บไว้ดีเด้พี่น้องเนาะ แบบตั้งใจว่าสิมาให้น้องเพิ่นบัดนี้ก็เบิดแล้วเนาะบ่มีแล้ว ตอนนั้นก็มาให้ทยอยให้เทื่อละน้อยเพราะว่าสิมาให้บัดเดียวก็ย้านว่าน้องรักษาบ่ได้เนาะ อันนี้ก็คือกันเพราะว่าย้านบ่มีเวลาเข้ามาหั้นนะก็เลยเอามามอบให้น้องเบิด มีแต่ว่ารักษาไว้ดีๆได้ล่ะเด้อ
โดย
โดยเดี๋ยวก็เอื้อยก็สิกลับแล้วบัดนี้เจ้าก็สิกลับนำเอื้อยไว้ล่ะ
โดย
โดย มีแต่ว่าเทื่อหน้าแล้วก็เอื้อยสิมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ โดย เดี๋ยวเอื้อยไปก็ได้ล่ะเด้อเอาเก็บไว้ดีๆเด้อเงินเด้อเอาสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี